สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันที่ 12 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าให้หม้อข้าวทันดำแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับสันสตอแมนบอกว่าผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ คือพยายามจะเข้าใจนะว่าผมอาจจะมาจากดาวดวงอื่นแต่ดันมีชีวิตมาจนถึงต้องอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ก็พยายามเข้าใจมาตลอดนั่นแหละครับ แต่ว่าหลายสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ตลกด้วยเลยเนี่ยคือมีการร้องเพลงแล้วใส่คำว่า อวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงเนี่ย ใส่ลงไปในเนื้อเพลงแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขันแต่ผมว่าไม่นะ ผมว่ามันหยาบครับมันหยาบคายมันหยาบโลนมันตื้นเขินมันไม่รับผิดชอบ ก็เลยรู้สึกกังวลว่าเด็กๆในวัยที่ยังไม่พร้อมจะเปิดดูคลิปเพลงเหล่านี้เนี่ย อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใครๆเขาก็พูดกันใครๆเขาก็ร้องกันเราร้องบ้างก็ดีกว่าสนุกดีฮาดีอะไรทำนองนี้ เอาจริงดิ นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันครับ ผมไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ใครก็ได้ช่วยตอบผมทีเถอะครับใครตอบก็ได้ช่วยกรุณาตอบคุณณัฐวุฒิสกิดใจพระเอกคนดังด้วยเถอะครับส่วนผมเนี่ยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเพลง อะไรเนี่ยอีกแล้วนะครับ ก็ฝากคุณปอณัฐวุฒิช่วยเป็นกระบอกเสียงให้สังคมต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับหรือถ้าหากว่าดารานักร้องท่านอื่นจะช่วยกันออกมาพูดออกมาตำหนิติติงกันบ้างก็คงจะดีนะครับ นี่ก็ดีเหมือนกันดีเหมือนอย่างที่คุณแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการบริษัท JKN ได้ออกมาชี้แจงกับตลาดหลักทรัพย์นะครับกรณีการขายช่องสถานี JKN 18 เธอบอกว่าอย่างนี้ ตามที่ปรากฏรายงานข่าวจากสื่อมวลชนบางฉบับว่าบริษัทไปขายช่อง JKN 18 ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลของประเทศไทย ภายใต้ชื่อบริษัท JKN Best Life จำกัดเนี่ย บริษัทเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นในสัดส่วน 100% ของทุนจดทะเบียนชำระแล้ว บริษัทขอเรียนให้ทราบว่าบริษัทได้บรรลุข้อตกลงร่วมกับบริษัท Top News Digital Media จำกัด ในการร่วมผลิตรายการประเภทรายการข่าวสารและสาระระหว่าง JKNBL กับ Top News เพื่อออกอากาศทางช่อง JKN 18 หรือว่าทีวีหมายเลข 18 นั่นแหละครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดผังรายการเพื่อจัดสรรช่วงเวลาในการออกอากาศ โดยบริษัทจะได้รับค่าตอบแทนตามที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน โดยการเข้าทำรายการในครั้งนี้มีความสมเหตุสมผลเป็นประโยชน์สูงสุดต่อบริษัท JKNBL เนี่ยยังเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในการประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเช่นเดิม และก็ไม่ได้ทำการขายสิทธิ์ในการประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ตามที่ปรากฏในรายงานข่าวแต่อย่างใด สำหรับการร่วมผลิตรายการในครั้งนี้ จะสามารถเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจให้กับช่อง JKN 18 เนื่องจากบริษัทมีความเชี่ยวชาญทางด้านรายการบันเทิง และก็รายการข่าวด้านเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในขณะที่ Top News มีความเชี่ยวชาญในกลุ่มรายการสาระ และก็ข่าวสารในการเสนอข้อเท็จจริงในทุกๆด้าน การนำเอาความเชี่ยวชาญของทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันในครั้งนี้ จะช่วยผลักดันความนิยมของผู้ชมรวมไปถึงขยายฐานผู้ชมช่อง JKN 18 ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สามารถเสริมสร้างให้ธุรกิจของบริษัทมีความแข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต นี่แหละครับเธอว่าไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย หลังรู้ข่าวแล้วก็เข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยนะครับบรรดาพ่อยกแม่ยกของช่อง TOP NEWS ก็น่าจะมีความสุขความสบายใจแล้วครับ ต่อไปการตามดูพิธีกรรายการข่าวก็จะได้มีความสะดวกสบายมากขึ้นแค่เปิดทีวีดิจิตอลแล้วก็กดปุ่มหมายเลข18ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นหน้าพิธีกรคนโปรดปั๊บเลย อ๋อ แต่ก็ต้องรอดูผังรายการก่อนนะครับว่าสัดส่วนระหว่างข่าวสารกับสาระบันเทิงวาไรตี้เนี่ยจะเป็นยังไง แต่เอาละไม่ว่าผังจะออกมาแบบไหนก็แล้วแต่ก็เห็นจะจริงอย่างที่คุณแอนว่านั่นแหละครับว่าการนำเอาความเชี่ยวชาญของทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันในครั้งนี้เนี่ย จะช่วยผลักดันความนิยมของผู้ชมได้รวมถึงขยายฐานผู้ชมจากช่อง JKN 18 เดิมให้มีจำนวนมากขึ้นและสามารถเสริมสร้างให้ธุรกิจของบริษัทเนี่ยมีความแข็งแกร่งและก็เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตนั่นแหละครับ แต่มันสำคัญอยู่ข้อเดียว สำคัญที่ว่านี้เนี่ยคือต้องอยู่ รวมกันให้หม้อข้าวทันดำด้วยนะครับ